สวัสดีครับทุกคนขอเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งที่ประทับใจที่ หนึ่งศูนย์ห้า hostel ทุกคนในห้องนอน นี่เป็นห้องเดี่ยวแต่ข้างนอกเนี่ยแบบวิวก็เลิศอยู่นะครับทุกคน นะฮะทองหล่อเข้ามานิดเดียวก็จะเป็นโฮสเทลแบบนี้ให้เห็นบรรยากาศคร่าวๆก่อนนะฮะเพราะว่านี่เมมมีแค่ห้านาที เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวข้างล่างจะเป็นเนี่ยฮะ bunk bed ก็มีฮะทุกคน พักแบบเป็นห้องๆก็มีนะครับทุกคนจ๋า เดี๋ยวเราเปิดให้ดูดีกว่าที่นี่อลังการมาก นะครับ ไหนปลั๊กไฟอยู่ไหนเนาะ นี่ฮะให้ดูบรรยากาศไม่จกตาแบบเหมือนบ้านนะฮะทุกคน นะครับ นี่ครับทุกคน bunk bed นะครับฉ่ำๆทุกคนจ๋า นะฮะนี่ห้องห้องของเราได้ห้องนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปพาไปชมบรรยากาศข้างล่างตอนนี้นักท่องเที่ยวที่มาพักอ่ะเขาก็ออกไปทำธุระไปเที่ยวตามที่ต่างๆนะฮะทุกคนเราก็เลยฉวยโอกาสอันนี้อีกชั้นหนึ่งอยู่ข้างบนนะทุกคนเลิศมาก ถ่ายกันให้เห็นแบบสดๆเลยนะฮะทุกคนบรรยากาศร้อยล้านเลยฮะ นี่ฮะเอาเท่านี้ก่อนเนาะเราเดินลงมาชั้นสองทุกคน ห้องนอนห้องน้ำตามระเบียบทุกคนครับ อ่าที่นี่ก็จะเข้าออกมีกุญแจคีย์การ์ดทันสมัย นะครับมีห้องรีดผ้าซักผ้าห้องชากาแฟ น้ำดื่มครบครันนะฮะเหมือนบ้านตัวเองนะฮะแต่มีกฎระเบียบนิดนึงอาหารอาจจะมีกลิ่นเราไม่กินในห้อง กินในห้องครัวได้ทุกคน นี่ครับ นี่ครับทุกคนข้างล่าง แบบนี้เลยห้องครัวไมโครเวฟนะครับ นี่ฮะ นะครับข้างนอก คร่าวๆนะครับ ตู้เย็นเก็บของได้ครับผม น้ำดื่มมีอุปกรณ์ครบครันทุกคนนะฮะเครื่องซักผ้า น้ำดื่ม drinking water นะฮะทุกคนนี่ นี่มากินเกี๊ยวหมูแดงนะฮะใจไอ้ยาอร่อยนะฮะทุกคน ที่นั่นก็เย็นตาโฟก็มีชื่อก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ รวมไปถึงข้าวหมูแดงหมูกรอบครบถ้วนเลยค่ะ ซอยยี่สิบสามแต่ที่เราอยู่นี่ก็คือ hostel หนึ่งศูนย์ห้านะครับทุกคนสุขุมวิทห้าสิบห้าทองหล่อฮะ อันนี้ไม่ต้องปรุงแล้วกันเนาะกินแบบนี้เลยทุกคน กินให้ดูว่า เรามาที่นี่แล้วเนี่ยสะดวกสบายมีห้องครัวให้แต่ในห้องนอนเนี่ยอาจจะสงวนนิดนึง นะฮะเพราะมันไปโฮสเทลแต่ละที่เขาจะมีกฎนะฮะ ใช่ไหมฮะ อืม อร่อยมาก นี่ขนาดไม่ปรุงนะ อืมทุกคนอร่อย ไม่ได้เอาน้ำส้มมาเขาไม่ได้ใส่น้ำส้มมาให้ทุกคน อืม อืมทุกคน อร่อยมากบะหมี่เขา นะ เนี่ยที่นี่บรรยากาศนะฮะ จริงๆที่นี่เนี่ยมีพักเป็นรายเดือนด้วยนะทุกคน เน้นๆเป็นรายเดือนค่ะ นะฮะ รายเดือนทำเลทองทองหล่อทุกคนคิดดูสิเดินทางสะดวก อืม เนี่ยทุกคนทำเลทองร้านอาหารญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะฮะ สุขุมวิทห้าสิบห้าทะลุห้าสิบเจ็ดได้เลยค่ะ กันเองมาก <coughs> กินไปก็คุยไป <coughs> อย่าถือสานะจ๊ะ อืม มันอยู่บ้านไหมน้ำนี้เนี่ยก็บริการให้แล้วก็มีน้ำดื่มเติมได้ทุกคน นี่จ้าทุกคน เดี๋ยวขึ้นข้างบนไปลบ memory จัดแจงหรือทำหลักสูตรสักแป๊บหนึ่งนะฮะ อาจจะไม่ต้องออกไปไหนฮะวันนี้ นะฮะถ่ายแต่ บรรยากาศแบบนี้ฝนลงเม็ดด้วยไปไหนไม่ได้ทุกคน นี่ฮะ น่ารักมากนะฮะมีความเป็นส่วนตัว มีกาแฟกาแฟด้วยนะทุกคนใครสนใจมั่ง กาแฟร้อนๆนะฮะมีไว้เสิร์ฟไมโครเวฟน้ำดื่มทานเสร็จแล้วเราก็เติมแช่เย็นไว้ได้เลยทุกคนไปเราขึ้นข้างบนกัน นี่ฮะ จะมีวิวต้นไม้สระว่ายน้ำอยู่เป็นบ้านใกล้เรือนเคียงทุกคน นะครับนี่คือชั้นสามห้องของเราทุกคน นี่ฮะขึ้นมาแล้วเราก็จะเห็นมุมแบบนี้เลยนะครับนี่คือย่านทองหล่อเห็นไหมฮะทุกคน นี่ห้องเราจะนอนอย่างนี้เลยครับสบาย นะครับ นี่ทุกคนเราเห็นไหมเราเข้าทางนี้ฮะสุขุมวิทห้าสิบห้าเห็นไหมมองเห็นเลยแล้วก็รถไฟฟ้าเห็นไหมน่ะรถไฟฟ้าทองหล่อซึ่งถนนตรงนี้ฮะเขาบอกว่าราคาจะสูงที่สุดเลยในอนาคตตอนนี้นะฮะก็สูสีแล้วฮะสูสีกับที่อื่นย่านสีลมเพชรบุรีนะฮะที่เขาแบบราคาแพงมากนะ